ขอบคุณท่านประธานครับผมนายกิตติ วะสีนนท์ รองประธานคณะกรรมาธิการ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการคณะที่หนึ่งซึ่งทำหน้าที่ ดูแลทาง กกต.แล้วก็กสม.ท่านประธานได้กล่าวเรื่องประเด็นหลัก อย่างชัดเจนแล้วผมก็ขออนุญาต ขยายความโดยใช้ PowerPoint ประกอบนะครับ ขอขอ PowerPoint เลยนะครับ ในในในส่วนของรัฐธรรมนูญที่ท่านประธานกล้านรงค์ได้ได้ กล่าวถึงเนี่ย จะอยู่ในหมวดสาม สิทธิ เสรีภาพของปวงชน ชาวไทย มาตรา สี่สิบห้า ซึ่งขึ้นต้นด้วยว่าบุคคลย่อมมี เสรีภาพในการรวมกันจัดตั้งพรรคการเมืองตามวิถีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วก็มีถ้อยคำหนึ่งที่ โยงไปถึง การที่ควรจะมี การดำเนินการในลักษณะ สิ่งที่เรียกว่า primary vote หรือเลือกตั้งขั้นต้นนี่ก็คือว่า เปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางในการกำหนดนโยบาย และการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง และกำหนด มาตรการให้สามารถดำเนินการ โดยอิสระไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมือง ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ มีการ พูดกัน ใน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 สื่อ ต่างๆพอสมควรนะครับ ก็อย่างอย่างที่ท่าน ประธานกล้านรงค์ได้กรุณาชี้แจงว่าอันนี้เป็นเจตนารมณ์ แล้วก็มันก็เป็นปรากฏเรื่อง การเลือกตั้ง ขั้นต้นหรือ primary vote เนี่ยขอขออนุญาตใช้ ศัพท์ภาษาอังกฤษนะฮะ อยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะ ในในในอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ท่านประธานกล้านรงค์ได้กล่าวว่าเราก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันกระชั้นชิดพรรคการเมืองไม่พร้อมก็เลยมีประกาศ คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ สิบสามทับสองห้า สองห้าหกหนึ่ง ออกมานะครับเพื่อยกเว้น ในเรื่องดังกล่าวแต่ยังไงก็ตามก็ตอนนั้นก็ยังมีการสรรหามีลักษณะของการสรรหาซึ่งไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหาร โดยตรงแต่ว่าเป็นเป็นการผสมผสานระหว่างคณะกรรมการบริหารและ ผู้แทนของ สมาชิกพรรคโดยโดยเฉพาะในระดับจังหวัดนะเนี่ยอันนี้เนี่ย เอกสารรายงานที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยนะสีสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะรวบรวมทุกอย่างที่ทาง กรรมาธิการได้ได้ศึกษานะฮะและโดยเฉพาะในในในส่วนกระบวนการเนี่ยผมขออนุญาต ขออนุญาตเสนอท่านให้ให้ดูตรงหน้า ยี่สิบสอง นี่นะ มันจะมีแผนภาพลักษณะไดอะแกรมที่จะเป็นเรื่องการสรรหาผู้สมัครสสแบ่งเขต นะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ มีคณะกรรมการสรรหาแล้วก็จะต้องส่งเรื่องไป สรรหาเปิดรับสมัครรับสมัครเสร็จแล้วก็ส่งไปที่จังหวัดจังหวัดเลือกมาแล้วก็ ส่งกลับมาพิจารณาเห็นชอบได้ไม่เห็นชอบได้อะไร ต่างๆนะฮะจนกระทั่ง ถึงข้อถึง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 บทยุติ แล้วก็ในส่วนที่สองก็เป็นการสรรหาผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ อันนี้น่าสนใจนะว่าทางพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ให้อำนาจ ทางสมาชิกนะฮะโดยเฉพาะในระดับจังหวัดเนี่ย ทั้งการเลือกการสรรหาผู้สมัครสสแบบ แบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อด้วยนะครับในในเรื่องนี้ทางทาง อนุกรรมาธิการก็ได้มีการ ใช้วิธี ศึกษาหลายอย่างนะฮะประการแรกเนี่ยในเรื่องวัตถุประสงค์แน่นอนเราก็ศึกษาข้อมูล ส่วนที่เกี่ยวข้องศึกษาหลักการแนวคิดคิดทฤษฎีและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แล้วก็วัตถุประสงค์สุดท้ายก็คือเพื่อที่จะทราบประเด็นปัญหาอุปสรรคอาจจะนำไปสู่ข้อเสนอแนะที่เราจะมีต่อไปนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราก็ทำหลายอย่างรวมทั้งสิ่งที่ท่านประธานกล้าหลวงได้กรุณาเล่าให้ฟังนะครับก็คือประการแรกแน่นอนเราก็ต้องต้องหารือใกล้ชิดกับกกตนะฮะเราก็ มีมีการมีการประชุมพิเศษเฉพาะเรื่องนี้แล้วก็มีการหารือต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะฮะเรื่องที่สองก็ประชุมกับผู้แทนพรรคการเมือง นะฮะซึ่งซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ ทางทางฝั่งพรรครัฐบาลก็มาทั้ง พรรคพปชรทั้งภูมิใจไทยทั้งประชาธิปัตย์แล้วก็ฝ่ายค้านก็มีเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลนะฮะ ในในในการประชุมครั้งนั้น ก็ก็เรียนตามตรง ทางพรรคการเมืองก็จะให้ความเห็นในเชิงที่ว่า ความพร้อมของพรรคการเมืองเนี่ยจะมีอยู่อย่างจำกัด ก็จะผลก็จะออกมาชี้ให้เห็นถึงอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับ คือแน่นอนนี่เป็นครั้งแรกที่เราทำแต่แน่นอนเราไม่ได้ไม่ได้ทำ โดยไม่มีตัวอย่างเราก็ศึกษาจากโมเดลต่างๆรวมทั้งในต่างประเทศนอกจากสหรัฐแล้วก็ยังมีหลายๆประเทศที่ทำนะออสเตรเลียอังกฤษฝรั่งเศสอะไรเป็นต้นนะหรือแม้แต่ในในลาตินอเมริกาหลายประเทศก็ใช้ เรื่องที่สามเนี่ยเราเราก็ใช้โอกาสที่ได้ ลงพื้นที่ ตามนโยบายของท่านประธานกล้าณรงค์ใน ในการที่จะหารือกับผู้แทนสำนักงานกกตประจำจังหวัดต่างๆซึ่งซึ่งเราก็ไปหลายจังหวัดนะฮะนี่นี่ รายงานเนี่ยเสร็จเมื่อเดือนธันวา ในตอนนั้นเนี่ยได้ไปเชียงใหม่ลำพูนแพร่นครสวรรค์กาญจนบุรี หนองคายอุดรธานี สงขลาพัทลุง ซึ่งก็ก็ได้ได้ได้ความเห็นสอดคล้องกัน พอสมควรนะครับถึงถึงถึงความพยายามของกกตที่จะ จะจะให้ให้มีความพร้อมแต่ว่า ความ พร้อมของพรรคการเมืองนี่ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันอันสุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ก็ได้มีการรวบรวมมากพอสมควรก็คือ ศึกษาเอกสารและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับ ในส่วนของเอกสารเนี่ยขอขออนุญาตยกตัวอย่างเอกสารที่น่าสนใจนะฮะ ในกรณีที่ เพื่อนสมาชิก เห็นเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอยากจะ ลองศึกษาต่อหรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะมันก็มีรายรายงานตั้งแต่ตอน คณะกรรมการคณะกรรมาธิการการเมือง ที่ท่านประธานกล้าณรงค์เป็นประธานตอนสนชนะฮะได้ตอนนั้นเนี่ยนำรายงานขึ้นมาฉบับหนึ่งเรื่องการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมนะครับแล้วก็มีเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้ primary vote นี่ด้วยนะครับ เรื่องที่ อันที่สองคือรายงานการพิจารณาศึกษาของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาและหลักเกณฑ์และแนวทางแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หกสิบ นะครับ ที่อันนี้อันนี้เป็นของสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็มีเรื่องของรายงานของสภาปฏิรูปเรื่องการศึกษาระบบ เลือกตั้งขั้นต้น ตอนนั้นใช้คำว่า primary election นะฮะ แล้วก็มีของทางสถาบันพระปกเกล้าสองฉบับนะมีรายงาน ฉบับสมบูรณ์เพิ่มดุลอำนาจระหว่างนักการเมืองและพรรคการเมืองอันนี้ก็น่าสนใจ บทความอันที่สองนี่ก็น่าเป็นเป็นเรื่องที่ได้รับ การพูดพูดถึงใน ในวงการวิชาการที่สนใจทางเรื่องพัฒนาการทางการเมืองนะครับคือระบบการคัดเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งในนาม พรรคการเมืองอันนี้ก็ดูได้ในเว็บไซต์ของ สถาบันพระปกเกล้านะครับ ความคิดเห็นของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วม ของประชาชนของเรานะฮะที่ที่ท่าน เสรีสุวรรณ สุวรรณภานนท์ท่านเป็นประธานเนี่ยแล้วก็ มีมีความเห็นของอนุกรรมาธิการพัฒนาพัฒนาพัฒนาการเมืองของท่านดิเรกฤทธิ์อยู่ด้วยนะครับ สรุป โดยสรุปนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้ใช้เวลามาก ก็กระบวนการเลือกตั้งขั้นต้น primary vote เนี่ย เป็นสิ่งที่ควรดำเนินการนะไม่ใช่เพราะว่าแค่ ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญเท่านั้นแต่มันเป็น ปัจจัยหนึ่งที่ จะตอบสนองความเป็นประชาธิปไตย การที่พรรคการเมืองจะเป็นของประชาชนการที่พรรคการเมืองจะไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำ โดยหัวหน้าพรรคหรือคณะกรรมการบริหาร หรือนายทุนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันที่ประเด็นหลักๆสามอันก็คือเปิดโอกาสให้สมาชิกพรรคมีส่วนร่วม ในการส่งผู้แทน ผู้ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สองลดการผูกขาดการคัดเลือกผู้สมัครจากคณะกรรมการบริหารผู้บริหารหรือนายทุนพรรคการเมือง แล้วประเด็นที่สามคือส่งเสริมพรรคการเมืองให้เพิ่ม มีการส่วนร่วมของประชาชนและมีความโปร่งใสมากขึ้น รวมทั้งสร้างความเป็นประชาธิปไตยในพรรคการเมือง นี้ขออนุญาตประเด็นสุดท้ายที่จะเป็นเรื่องข้อเสนอแนะแล้วก็ เป็นสิ่งที่ เราพบจากการพูดคุยทั้งจากกับภาคการเมืองเองทั้งจาก กกต.ทั้งจาก สำนักงานกกต.จังหวัดนะครับ ประเด็นปัญหาอุปสรรค เรื่องแรก ก็จะเป็นอุปสรรคด้านความรู้ความเข้าใจอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะฮะคือพรรคการเมืองยังยังไม่มีประสบการณ์นะขาดทักษะขาดความเข้าใจไม่สามารถ สรรหาตามตามแนวทางที่จะให้มีไอ้ primary vote นี้ได้นะครับ อันนี้ก็ ข้อเสนอแนะของทางกรรมาธิการก็คือให้สำนักงานกกต.แล้วก็จะต้องแบ่งเป็นสองส่วนเนี่ยนะสำนักงานกกต.ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมือง ก็จะต้องควรพิจารณาว่าควรจะมีกิจกรรมใดที่จะช่วยส่งเสริม สิ่งเหล่านี้นะฮะรวมทั้งการจัดสัมมนาให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ และประเด็นที่สองก็คือสำนักงานกกต.ก็ควรเพิ่มการ ติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำและดำเนินการแก่สาขาและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะในการที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของพรรคการเมืองในระดับภูมิภาคได้นะครับ แต่ประเด็นที่สองก็ก็ที่เป็นความห่วงใย ก็คือ ปัญหาและอุปสรรคในการลงคะแนนที่ขาดความเป็นอิสระอันนี้มันก็เกิดขึ้นได้ ก็พวกเราคงเข้าใจดีนะมัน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 ง่ายที่จะเกิด ความไม่เป็นอิสระขึ้นในในการเมือง โดยเฉพาะในการ รวมทั้งในเรื่องการเลือกผู้สมัครรับลงรับ ลงลงรับเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ในเรื่องนี้เนี่ยก็มันก็เชื่อยังมีข้อมูลหรือว่า มีความมีความเข้าใจว่ายังมีการแทรกแซงครอบงำหรือชี้นำอยู่นะครับแล้วก็ข้อเสนอแนะก็คือว่ากกต.ควรจะมีมาตรการที่จะ คอยเตือนคอยแนะนำ พรรคการเมืองนะครับให้ให้รับทราบถึงหลักการแล้วก็ข้อกฎหมายตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ที่ต้องการให้พรรคการเมืองเนี่ยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง นะ ปัญหาที่สามก็คือปัญหาในการดำเนินการตามนโยบายของพรรคการเมือง ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าบางครั้งก็การตั้งพรรคการเมืองมันก็เป็นการรวมตัว เฉพาะกิจเพื่อให้เข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย ทางกรรมาธิการก็มีข้อเสนอแนะว่ากกต.และนายทะเบียนพรรคการเมืองในที่นี้คือเลขาธิการกกต.นะครับควรจะตรวจสอบกำกับให้พรรคการเมืองดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายและนโยบาย ที่พรรคการเมืองจดแจ้งไว้อย่างเข้มงวดนั่นก็คือว่ามีความเป็น พรรคการเมืองอย่างแท้จริงไม่ใช่พรรคการเมืองที่รวมตัวเฉพาะกิจอย่างอย่างที่ที่กล่าวถึง ปัญหาข้อที่สี่คือปัญหาความขัดแย้งภายในพรรค อันนี้เป็นข้อกังวลของพรรคการเมืองนะครับว่าว่าการที่จะต้องให้มีการแข่งขันมีการเลือกหลายๆระดับเนี่ยมันจะเกิดให้ก่อให้เกิดความ ขัดแย้งกันมากขึ้นโดยเฉพาะ เมื่อทางจังหวัดเลือกแล้วทางส่วนกลางไม่เห็นด้วยส่งกลับมาไปไปให้จังหวัดอีกอะไรทำนองนี้นะมันก็จะเกิด ข้อขัดแย้งกันมากขึ้นแต่ว่าใน ทางประชาธิปไตยเนี่ยมันเราคงจะต้องมองในเชิง ที่ว่ามันเป็นการสร้างวัฒนธรรมของความที่อาจจะ เห็นแตกต่างมีความเห็นแตกต่างแต่ต้องยอมรับความต่างแล้วก็สามารถทำงาน ร่วมกันต่อไปได้อันนี้ก็ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้อง มีประสบการณ์ในในเชิงประชาธิปไตยต่อไปนะครับ ในเรื่องที่ห้าปัญหาค่าใช้จ่ายนี่ก็คงชัดเจนยิ่งยิ่งต้องเลือกตั้งเรื่องนี้ต้องมีกิจกรรมมากเท่าไหร่ งบประมาณมันก็ต้องมากเท่านั้นในที่พรรคการเมืองก็มีความรู้สึกว่าเป็นภาระ นะอันนี้ก็ก็คงจะเป็นเรื่องที่ทางทางกรรมาธิการก็เสนอให้ทางกกต.สำนักงานกกต.ช่วยช่วยพิจารณาปรับปรุงวิธีการดำเนินการให้เกิดความสะดวกแก่พรรคการเมืองหรือว่า อาจจะมีลู่ทางอื่นๆที่ ถ้าทำอย่างต่อเนื่องหรือว่ามี ช่องทางอะไรที่ทำให้พรรคการเมืองสามารถทำได้อย่างคล่องตัวนะฮะโดยโดยมีค่าใช้จ่ายพอประมาณเนี่ยมันก็น่าจะน่าจะต้องทำแต่ทุก สิ่งเหล่านี้ก็คือค่าใช้จ่ายในในในสำหรับการเป็นประชาธิปไตยนะครับ ปัญหาความไม่คุ้นเคยกับผู้สมัคร รับเลือกตั้งในแบบบัญชีรายชื่ออันนี้อันนี้ก็ เป็นส่วนที่สองนะฮะเราส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องเรื่องแบ่งเขตแต่จริงๆ สิ่งที่ทางในในพรปเนี่ยก็ได้ได้นำเรื่อง ผู้สมัครในบัญชี บัญชีรายชื่อเนี่ยมาเป็นประเด็นที่จะต้องทำ primary vote primary จริงๆเป็นการเลือกตั้ง ขั้นต้นนะครับคือต้องมีการสอบถามมีการเลือกในระดับจังหวัดเพื่อที่จะเข้ามาประมวลในส่วนกลางไม่ใช่ส่วนกลางทำลิสต์ทั้งหมดเสียเองนะครับ ในในเรื่องนี้เนี่ยก็ก็ มันก็เป็นประเด็นที่ว่า อาจจะต้องทำเร็วหน่อยนะแล้วก็จะต้องมีข้อมูล แต่สมัยนี้นี่ข้อมูลมันก็ค่อนข้างจะเปิดนะแต่อย่างน้อยที่สุดในแง่ของพรรคการเมืองเนี่ยก็น่าจะมีมีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับ ผู้สมัครในบัญชีรายชื่อเนี่ยให้กับ ผู้แทนหรือสาขาในจังหวัดนะครับโดยเป็นการล่วงหน้าแล้วก็เพื่อที่จะสามารถ ตัดสินได้อย่างตรงไปตรงมา ก็ โดยสรุปก็ ทุกอย่างก็ มีทางแก้ นะแล้วก็ ถึงแม้ว่า ครั้งนี้จะเป็นแบบว่ากับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่จะ ให้มีการเลือกตั้งขั้นต้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะแน่นอน ถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับก็อาจจะหายไปก็ได้ แต่ว่าผมก็ยังยังหวังว่านะในส่วนนี้ก็ยัง น่าจะหลักการก็ยังจะยังคงอยู่นะแล้วก็จะสามารถที่จะ ดำเนินการซึ่งอันนี้เนี่ย ผมก็เห็นใจทางสำนักงานกกตนะครับ ซึ่งการทุกอย่างก็จะต้องมีครั้งแรกทั้งนั้นแล้วก็มันก็จะต้องมี มีอุปสรรคมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขแต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังมีเวลา ถ้าทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางกกตสำนักงานกกตทางพรรคการเมืองให้ความสนใจเรื่องนี้ก็น่าจะ ดำเนินการได้และเป็นประโยชน์ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญขอบคุณครับ